เช้านี้เรา เพื่อทุกคน โอ้ย ไม่ใจ ทอดปลาทูเด้อมื้อนี้เด้อ โยโยโย ทอดปลาทะเล ใหม่ใช่แล้วบ่ทุกคน นี่ปลาหมึก ปลาหมึกเราทอดแล้วนะคะ ต้องรีบพลิกเด้อเดี๋ยวมันสิไหม้ ทอดไฟแห้งบ่ได้ โอเคค่ะทุกคน คนเสร็จแล้ว อาหารของคุณยายคุณตา เอออึบ อาจ้าตาตอนทำอะไรไหนดูกุ้งสิ
ตำกุ้งนี่กุ้งเต้น
โอ้เต้นเลยเด้อแต่ว่าล้างน้ำเกลือมันก็เลยเป็นสีที่
กุ้งเต้นนะได้มาเมื่อเช้า ได้มาเมื่อเช้าพอได้ป่น เขาเอิ้นว่าป่นนะเขาตำ
ตำกุ้ง
ตำกุ้งจ้ะ เอา นิดหน่อยเอาให้หมดถ้วน
ยายเอาไปจำหน่ายหมดแล้ว
อือฮึ ว่าใส่บักกอกบ่แซ่บ ตำใส่บักกอก
ประกอบสุกดอกตะดอน
อืมนี่แหละบักกอกสุดยอดสุดยอดแล้วล่ะ
อ่ะ
สีมันหน่วยบักโอ้ย <laughs> ห่ามึงเอ้ย ทางบ่อยากลงแท้
มีดก็มี ใช้มีดก็ได้
กอกบ่มีน้ำบ่มีนวล อืม
เออตำตำตำแล้วก็ตำเต้นเต้น
อืม ใส่บักขามเปียกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันหน่วยน้อยโพด แต่ถ้าตามใจชอบ เพราะว่าบักกอกสุกบ่มี ใส่บักขามเปียกก็แซ่บคือกัน อย่าใส่หลายเด้อใส่น้อยน้อยพอมันสิส้ม
เออใส่แล้วนี่ละ
นี่ครับตำจั่งซี้ครับ
ตำยั่วยั่วยั่ว
นี่ครับเดี๋ยวให้เห็นเลยพี่น้องเห็นกันนี่ ยำไป
ตาดอนงอกไปหมดทั้งหนวดทั้งหัว เฮ้ย ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส
โอ้ยตำแหลกหลายตำแหลกหลายมันบ่เห็นตัวกุ้งครับ
ไอ้นั่นไปปรุงเงินแกงอุ่นแกงเห็ดให้เขานะปรุงคำว่าปรุงคือยกมา อุ่น เบิ่งแกงเห็ดให้แล้วระวังฮ้อนเด้อ เออเฮ้อเฮ้อ ใส่เบิ่งกัน
อืม ใส่บักพร
แกงเห็ดิขมจ้าทุกคน
ก เด้อบัดนี้บัดพริกที่บัดพี่น้อง ใส่หลาย
บ่หลาย พอแล้ว เออมันน้อย เดี๋ยวมันจะเผ็ดเดี๋ยวคนแก่จะกินไม่ได้
อืม
ข้าวคั่วนำเด้อ
อืม
ตอนนี้โคกสิแตกเด้อ
ปึ๊บมันข้าวคั่วจักหน่อย แล้วก็ตอน พี่ก็บ่มี
ส่วนนั่นล่ะช้อนช้อนช้อนก็ใช้ได้นะ นั่นมันตักข้าวเอ้ย เฮ้ยพี่กับผักเนาะทุกคน ใส่ผักกันเลย
ข้าวคั่วจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อข้าวคั่วขอใส่ลงไป
เอายายขึ้นมาเร็วแท้ เอ๊ะหรือแม่นตุข่อยกินข้าวซ่าเอง
ตามไป ขึ้นมาใส่เกลือจะบ่ครับ
เขาใส่แล้ว
ฮะ
เขาล้างเกลือแล้วอืมล้างหลายรอบแล้ว
ติ ชูรสนี่ล่ะขาดสำคัญเลยสำหรับชูรส
อืม
ข่อยวางไว้นี่คือไปพุ่นแล้ว มือไวอีหลี ผงนัว
ผงนัวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ยไก่นี่เนาะ เอามือออกสิจ้าจ้า คือข้างโคกจ้าตะวันขวดลงฝั่งนี้
เดี๋ยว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  อื
นี่แหมข้างนี่แหม
ม
เออ
ทันได้แล้วใจเย
เออนั่น็แหละ
นๆจ้ะเฮ็ดกันแนวใดตีกันยามนั้นครับพี่น้องเอ้ย
คือเราเป็นคนที่บอกว่าได้
บ่มันมักมาสั่งครับ
เราบอกว่าได้จักอย่าง
เออเนี่ยล่ะจั่งซั้นล่ะ
ผักใส่ได้ยังทีนี้ คือปาเตเลหันทวดตะรอน ปลาแดกก็ใส่แล้วติ
บ่ ก็เฮ็ดหยังบ่เป็นแล้วล่ะ
น่าสิเป็นจั่งซี้ล่ะมันสิบ่รู้เรื่องอิหยัง ใส่ปลาร้านัวๆพอแล้ว
ปลาร้าหน่อยหนึ่ง
บางมือบางโอเคจ้า เป็นรถเป็นครีเอเตอร์บ่ได้ดอก
<laughs> ผมก็เป็นบ่ได้เลยเฮ็ดแล้วมาสั่งอยู่
โอ้ยบ่ได้ย่างไว้ได้ทุกคน
อืม
อ้าว ใส่ผักไหมชิมหรือเปล่า
ชิมก่อนนะพี่น้อง
ป่นกุ้งอยู่เลยยายนี่ก็ป่นกุ้ง ขายเบิดบ่ ยายอำ ขายเบิดอยู่บ่
มันสิเป็นงานนะ
โอ้
อืม
คุยได้เนาะลางมื้อก็ได้หอบมา
เขาเบิ่งเขาไม่ใช่
ก็เบิ่งนำเขานั่นตั่ว
เบิ่งหยังจังว่าซั่น
เอ้า
เอาแล้วเขาก็ว่าอยู่เอาเงินไปจ่ายแล้วกัน
ดูเขาด้วยอย่าไปง่ายขนาดนั้น เราค้าขาย
ไปดูอย่างนั้น
<laughs> ว่ามือละยาย <laughs> ของแท้เด้
เขาบ่ซื้อเขาซื้อสัตว์ต่อกันมันหรอกคนกูมึง
เออจั่งซั้นก็ดีไป
มันไปรักตกกันแล้วเหลืออยู่อ่ะ
ใส่ถ้วยเลย
แล้วเขา
แซ่บบ่เด้พี่น้อง
อุ๊ยอันตำใส่แหมพะยะดอมจั่งหอมตำใส่
เอาเอาอิหยังผู้ใดพาตำใจเด้อเด้เจ้าช่างว่าแท้เด้อเด้
ตำใส่ให้หน่อยใบหนึ่งมันหอมไม่งั้นมันไม่หอม
โอ้ยเนาะ
เป็นรังขายอยู่เลยวางไว้แล้วเขาก็เอาไปหามาหลังเขาบอก
ใช่ เอ้ยใส่ใส่หมดแล้วล่ะตำเขาบ่กินจั่งซั้นมันต้องดับคาวได้ ขวดลงขวดลงข้างถ้วย
มานั่งตีอยู่นี่ที่บัด
เอา
โอ้ยเจ้านี่นะ
เขาให้ตำใส่ตัวนมจั่งหอม
อืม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 
ข้างโคกข้างโคกแล้วเดี๋ยวบ่เห็นเด้อทุกคนอย่าว่าเราเด้อบอกเราแล้วสิเดี๋ยวบ่เห็นดอก
ต้นม่วงยาย
เออ ไปบ่อยซื้อบักม่วงมา
อืมได้ละพี่น้องเอ้ย
เอาถ้วยเอาถ้วยมา ต้นสองร้อย ขวดให้มันหมดหน่อยนะ
จ้าเดี๋ยวสักครู่จ้ะยังไม่ได้นั่นเลย
เพราะว่าเราสิเหลียวบ่เห็นโอ้ยเนาะ
ใจ ใจเย็นๆนะ
นี่ทุกคน ตำกุ้ง
เจ้าถือผู้ใจร้ายเจ้าสิอยู่จั่งใดนั่นคือเว้าอยู่นี่
แล้วแต่จ้า
<laughs> เจ้าสิมา หนหวยปานนี้
บ่มีผู้ใดใจร้ายดอกพะยะดอนเขาเฮ็ดบอกได้ทั้งนั้นล่ะ
โอ้ ย
มีแต่ตัวเอง
อืมเอาได้แล้วครับ
เอา เอาผักใส่ ปั้นน้ำออกก่อนนะ เอาไว้แต่กินใส่นี่น้ำก็ได้ใบยาวๆน่ะ โอ้ดอก มันบ่สวย อืมเราบ่รู้เรื่องดอก พี่น้องนี่ได้ละ
ไปไปไปเดี๋ยว ดีใจเรื่องจะดีเหมือนกัน
ทุกคนนี่คือตำกุ้ง
ใส่ปุ๋ยมันงามหลายคน